สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมนัสวีนำปาเป็นไกด์มัคคุเทศก์นำเที่ยวอาสาจากโรงเรียนวัดน้ำพุวันนี้เราจะพาไปเที่ยว9วัดในจังหวัดสุพรรณบุรี 1. วัดป่าเลไลวัดดังแห่งเมืองสุพรรณที่มีหลวงพ่อโตให้เราได้สักการะกัน ถือได้ว่าเป็นวัดสำคัญ คู่บ้านคู่เมืองของสุพรรณบุรีเลย เพราะ น่าจะมีอายุมากกว่า 1,200 ปีทีเดียว โดยรอบวิหารของหลวงพ่อโตนั้น จะมีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวขุนช้างขุนแผนนิราศเมืองสุพรรณบุรีสุนทรภู่ไว้ รวมถึงในบริเวณวัดยังมีเรือน แบบโบราณที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอีกด้วย 2. วัดสัมปะซิว หนึ่งในวัดดังอย่างวัดสัมปะซิว ของสุพรรณบุรีนั้นเป็นวัดที่ถูกสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 1857 สมัยอยุธยาตอนต้นเลย ซึ่งในบริเวณวัด ก็มีการขุดพบแหล่งโบราณคดีเก่าแก่มากมาย และเป็นแหล่งที่ตั้งเตาเผาภาชนะดินเผาทำให้วัดนี้กลายเป็นวัดแห่งโบราณจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเป็นภาพของโดราเอมอน ไปจน 3. วัดน้อยบางปลาม้า อีกวัดเก่าอายุกว่า100 ปี ก็คือวัดน้อยบางปลาม้า ที่มีพระ เกจิชื่อดัง ของสุพรรณบุรี อย่างหลวงพ่อเนียม ที่ชาวบ้านนับถือกันมามากมาย ซึ่งเป็นในกุฏิก็จะมีเรื่องราวของท่านให้ได้ชมกันด้วย วัดไผ่ลงวัววัดสวยที่มีพระพุทธรูปปูนปั้นองค์สีขาวเป็นไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือวัดไผ่ลงวัวครับ โดยจะมีขนาดใหญ่ประดิษฐ์อยู่กลางแจ้งอย่างโดดเด่นเห็นได้จากที่ไกลๆเลย พุทธปุตรคีรีศรีสุวรรณภูมิ วัดเขาทำเทียม พระพุทธ พ่ออู่ทองเป็นพระพุทธที่รูปแกะสลักบนหน้าผิวที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งในพระพุทธศาสนา สถานเมือง โบราณอู่ทอง โดยหลวงพ่ออู่ทองนั้นมีความสูงถึง108 เมตรเลยทีเดียว 7. วัดเขา ตีสลัก เป็นวัดเก่าแก่ อีกแห่งในจังหวัดสุพรรณบุรีภายในจะมีรอยพระพุทธบาทสลักบนแผ่นหินทรายสีแดงซึ่งมีความแตกต่างรอยพระพุทธบาทที่อื่นคือ รอยพระพุทธบาทนูนต่ำสันนิษฐานว่าเป็นศิลปะ สมัย ทวารวดี ประมาณพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 16 นั่นเอง 8. วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ที่เมื่อก่อนนั้น น่าจะเป็นศูนย์กลางของเมืองสุพรรณบุรีและเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองซึ่งคาดว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า600 ปีมานานแล้วไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือ องค์พระปางประธานที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุมาไว้ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพระพิมพ์ผง 9. วัดพระลอย หมายถึงวัดดังสุดท้ายของสุพรรณบุรีนั่นก็คือ วัดพระลอยคาดว่าสร้างขึ้นในช่วงสมัยของพระเจ้าอู่ทอง สาเหตุที่ชื่อวัดพระลอยก็เพราะครั้งหนึ่ง มีพระพุทธรูปปางนาคปกเนื้อ หินทรายขาวลอยมาตามแม่น้ำท่าจีน คาดว่าเป็นพระพุทธรูปในสมัยลพบุรีโดยชาวบ้านได้ช่วยกันอัญเชิญขึ้นมา ประดิษฐานไว้ในวิหารของวัด เลยเป็นที่มาของชื่อวัดนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีโบสถ์ที่เก่าอายุมากกว่าอายุ 700 ปี ขอบคุณครับ